ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ยึดเวทีสภานะครับรุมยำชำแหละธุรกิจกองทัพก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนเนี่ยสงสัยเรื่องของธุรกิจของกองทัพเป็นอย่างมากว่านะครับกองทัพเองนะครับบอกว่าหลายๆคนถามว่านะครับทหารมีเอาไว้ทำไมคำว่าทหารมีเอาไว้ทำไมเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทหารก็มีเอาไว้รักษาชายแดนใช่ถูกต้องครับแต่คำว่าทหารมีเอาไว้ทำไมเนี่ยเราต้องไปดูว่าความหมายของคนถามคืออะไรอย่างผมผมถามว่า ทหารเนี่ยผมไม่ผมไม่ถามว่าทหารมีเอาไว้ทำไมผมถามว่าทหารมีเอาไว้ทำธุรกิจหรือ ทหารมีเอาไว้ทำธุรกิจหรือทหารเนี่ยมีเอาไว้ปกป้องนะครับประเทศไทยปกป้องอาณาธิปไตยของประเทศไทยทหารไม่ได้มีหน้าที่เอาไว้ทำธุรกิจใช่หรือไม่ถ้าทหารไม่ได้มีหน้าที่ทำธุรกิจแล้วธุรกิจนะครับของกองทัพที่เยอะแยะมากมายเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรและก็ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประชาชนสงสัยประชาชนอยากตั้งคำถามประชาชนอยากจะถามถึงเรื่องอยากจะให้เรื่องนี้มันออกมาให้ชัดเจนแต่ไม่มีพรรคการเมืองไหน นะครับที่กล้าจะแตะต้องกองทัพไม่ว่าจะเป็นใครมาเป็นรัฐบาลหรือใครมาเป็นฝ่ายการที่ผ่านมาเนี่ยไม่มี ตอนนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่ามีพรรคก้าวไกลพรรคเดียวที่กล้าที่จะแตะต้องกองทัพที่กล้าที่จะชำแหละนะครับเรื่องของธุรกิจของกองทัพนะครับให้ประชาชนได้รู้ได้เห็นมันไม่ใช่แค่ว่าการที่ว่าเอ้ยเป็น ทหารนะครับเป็นทหารเกณฑ์อย่างเดียวและเอาทหารเกณฑ์ไปรับใช้ตามบ้านนะครับเจ้านายเอาไปตัดหญ้าเอาไปดูแลรับใช้ลูกเมียอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันมีธุรกิจของกองทัพที่มันเป็นธุรกิจที่บอกได้เลยว่าประชาชนผมว่าหลายๆคนสงสัยว่าทำไมเนี่ยนายพลเนี่ย รับราชการมาตลอดชีวิตกินเงินเดือน ราชการมาตลอดชีวิตไม่ได้ทำธุรกิจอะไรลูกเมียก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับไปเรียนเมืองนอกมีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านมาจากไหนเอามาจากไหนแต่พอเราไปดูปุ๊บเนี่ยพอก้าวไกลเปิดออกมาเรื่องของธุรกิจกองทัพโอ้โหธุรกิจกองทัพเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยหลักกี่พันล้านหลักกี่หมื่นล้านแล้วเงินตรงนี้มันเอาไปไหน เอาไปใช้อะไรเพราะอะไรครับกลาโหมก็มีงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยที่เป็นงบของกลาโหมเนี่ยที่เอาไปใช้ซื้อซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เอาไปใช้นู่นใช้นี่อยู่แล้วแล้วธุรกิจของกองทัพที่ทำรายได้ทำเงินมหาศาลเนี่ยเงินเหล่านี้มันไปไหนมันไปไหนมันหายไปไหนผมไม่ได้บอกนะครับว่าเอาไปให้พวกนายพงนายพลแต่ก็ตั้งประเด็นว่าแล้วนายพลเหล่านั้นน่ะที่มีเงินมีทรัพย์สินมีเงินเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านกันเนี่ยเป็นพันล้านเนี่ยไปเอามาจากไหนกันทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือว่าทางกองทัพเองนะครับกับเรื่องของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย ทหารเนี่ย เป็นทหารดูแลรับใช้ชาติแต่โอ้โหสามารถไปนั่งนะเป็นบอร์ดนั้นบอร์ดนี้บอร์ดนั้นบอร์ดนี้โอ้โหรับเงินรายได้กันมหาศาลเนี่ยมันใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้คำว่าทหารคำว่ากองทัพเนี่ยเอาไว้ดูแล นะประเทศชาติเอาไว้ดูแลอธิปไตยแต่ไม่ได้มาทำธุรกิจไม่ใช่เหรอทหารเนี่ยมีหน้าที่ในการทำธุรกิจหรือครับมีหน้าที่ไปนั่งเป็นบอร์ดนะครับในในธุรกิจต่างๆหรืออันนี้คือคำถามมากกว่าที่คำถามว่าทหารมีเอาไว้ทำไมน่ะก็คือทหารมีเอาไว้เพื่อจะไปทำธุรกิจเหรอเอาไว้เพื่อไปนั่งบอร์ดตามต่างๆเหรอนะครับเป็นความสามารถของทหารเหรอธุรกิจของต่างของกองทัพอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนนะครับตั้งคำถามและหลายๆคนนะครับก็อยากจะรู้ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับพรรคก้าวไกลก็ได้ชำแหละออกมาตรงนี้นะครับ ยืมเวทีสภาเนี่ยรุมนะครับชำแหละยำนะครับธุรกิจของกองทัพ รวมไทยสร้างชาติยื่นร่างพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขเข้าสภาไม่นิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองทุจริตคอร์รัปชันและกระทำความผิดอาญาร้ายแรงด้านก้าวไกลใช้สภายำทหารอัดธุรกิจกองทัพบ่อนทำลายประเทศตรวจสอบไม่ได้ขนาดองค์กรอิสระน้ำยังท่วมปากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด ที่รัฐสภานายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพร้อมกับด้วยสสพรรครวมไทยสร้างชาติแถลงกรณีการยื่นร่างพระราชบัญญัติหรือพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขพศ นะครับจุดจุดจุดต่อนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองนายอัครเดชกล่าวว่าร่างพรบฉบับนี้นโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ต้องการให้บ้านเมืองเดินหน้าไปได้ หลังจากที่เรามีความขัดแย้งทางด้านในการเมืองเป็นระยะเวลามาหลายสิบปีวันนี้เรามีความต้องการให้ความขัดแย้งดังกล่าวหายไปโดยใช้กลไกของสภาในการร่างกฎหมายพรบฉบับนี้เพื่อผลักดันนิรโทษกรรมในส่วนผู้ชุมนุมทางการเมืองสสิ่งสำคัญและจุดเด่นของนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่นิรโทษกรรมผู้ที่กระทำความผิดดังนี้ หนึ่ง คนละเมิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง สอง การทุจริตคอร์รัปชัน สาม กระทำความผิดอาญาร้ายแรง ส่วนนาย วิชัยนะครับสุดสวาทนะครับสสชุมพรพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวเสริมว่าระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีประชาชนเกิดความแตกแยกทางการเมืองรัฐบาลยกระดับประกาศใช้กฎหมายการควบคุมการชุมนุมทางการเมืองอย่างเข้มข้น ส่งผลให้การชุมนุมเนี่ยทางการเมืองหรือการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองของประชาชนได้รับผลกระทบในการกระทำผิดกฎหมายพรรครวมไทยสร้างชาติตั้งใจจะพาประเทศเดินไปสู่เป้าหมายในเรื่องของการปองดองตั้งใจทำให้สังคมเกิดสันติสุขและพัฒนาอย่างต่อเนื่องพาประเทศเดินหน้าเข้าสู่ความปองดองอย่างแท้จริง ความคิดแตกแยกไม่ได้ส่งผลดีต่อประเทศประชาชนได้รับผลกระทบคนที่ออกมาต่อสู้หรือแสดงเจตนารมณ์ทางการเมืองเป็นคนที่มีฝีมือสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศแต่เมื่อเกิดคดีทำให้โดนตัดสิทธิ์การขับเคลื่อนประเทศมีอุปสรรคนี่คือนิมิตหมายที่ดีทางการเมืองไทยเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนพรบสร้างเสริมสันติสุขจะสำเร็จหรือไม่ต้องฝากให้สื่อมวลชนและประชาชนเข้าใจในสิ่งที่ต้องการที่จะสื่อสาร โดยเฉพาะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติมีนโยบายชัดเจนในเรื่องของการส่งเสริมสังคมสันติสุขและปรองดองเพื่อให้ประเทศขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไป ด้านนายพิเชษฐ์กล่าวว่าพรบฉบับนี้ถือเป็นความ ถือเป็นความใจกว้างของสสคิดว่ามีกฎหมายในทำนองเดียวกันบรรจุอยู่ในวาระการประชุมอยู่แล้วถ้ารอคิวก็คงจะเข้าช้าจะไปพิจารณาว่าร่างพรบกี่ฉบับที่เกี่ยวกับการนิรโทษกรรมซึ่งจะนำมาประกบและพิจารณาในคราวเดียวกันระยะเวลาที่ผ่านมาสังคมเราไม่สงบมีความขัดแย้งนี่คือช่วงของความสามัคคีในการพัฒนาประเทศตนจะเร่งนำเข้าที่ประชุมเพื่อให้สภาได้พิจารณาได้โดยเร็วที่สุดเมื่อถามว่าจะมีการลงมติแยกทีละฉบับหรือคราวเดียวกันเพราะร่างพรบของพรรคก้าวไกลมีหลักการที่แตกต่างจากพรรครวมไทยสร้างชาตินายพิเชษฐ์ตอบว่าหากคล้ายกันก็จะเอาเข้าสู่การประชุมวาระที่หนึ่งและมีการตั้งกรรมาธิการแล้วนะครับต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการว่าจะหลอมรวมแต่ละประเด็นร่วมกันได้หรือไม่ ซึ่งเมื่อมีการลงมติก็คงแล้วแต่ที่ประชุมว่าจะเห็นด้วยแบบไหนตนคิดว่าทุกคนมีเจตนาที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศถึงวันนี้ก็คงไม่ยากคงไม่มีปัญหาเพราะไม่ได้มีแค่พรรคใดพรรคหนึ่งแต่มีหลายพรรคที่มีเจตนาที่ดีที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันเดียวกันนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนคนที่หนึ่งเป็นประธานมีวาระพิจารณาญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาศึกษาโครงการการถ่ายโอนหน้าที่การให้บริการไฟฟ้าที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการของกองทัพ ไปอยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงโดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลอภิปราย หรือดัชนีนะครับ จี ดี ไอ ซึ่งเป็นดัชนีที่ชี้วัดคอร์รัปชันของกองทัพและหน่วยงานความมั่นคงแต่ผลประเมินในปี สองพันยี่สิบ กับงามไส้ประเทศไทยถูกประเมินอยู่ในระดับที่เสี่ยงมากประชาชนเข้าไม่ถึงงบประมาณของกองทัพสะท้อนว่ากองทัพในปัจจุบันขาดสำนึกว่าเงินที่ใช้จ่ายอยู่ในปัจจุบันทุกวันนี้เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนนอกจากนี้กองทัพและกลาโหมยังไม่เคยให้ความร่วมมือกับการตรวจกับผู้ตรวจการแผ่นดินหรือกรรมาธิการการทหารที่ผมเป็นประธาน เดี๋ยว ท่านประธานจะรู้ว่าประธานที่ชื่อวิโรจน์จะจัดการกับรัฐมนตรีที่ชื่อสุทินอย่างไรนายวิโรจน์กล่าวว่าหลายวันก่อนก็มีสำนักข่าวถามว่าไปทำงานร่วมกับคุณสุทินหรือไม่ผมก็ตอบนักข่าวว่าไปร่วมคงร่วมไม่ได้ แต่ถ้าไปแทนที่แน่นอนนะครับบอกได้ตรงนี้ว่าผมสนับสนุนให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาแนวทางในการคืนธุรกิจของกองทัพให้รัฐบาลรวมทั้งให้จัดการนะครับเงินนอกงบประมาณอย่างโปร่งใสไม่ปล่อยให้ เสนาพาณิชย์นะครับกลายเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศด้านนางสาวเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเป็นผู้เสนอญัตติอภิปรายว่าขอเปิดกรุสมบัติและอาณาจักรลึกลับขุมทรัพย์ธุรกิจในกองทัพรวมถึงความมั่งคั่งของนายพลในกองทัพไทยและรายได้ต่างๆในธุรกิจทั้งหมดตลอดจนการเติบโตของนายพลบนเส้นทางเศรษฐีสุดลี้ลับที่แทบจะจับต้องอะไรไม่ได้เลย และพบว่าทรัพย์สินของนายพลหลังเกษียณลงจากตำแหน่งผบ.ทบ.และลงจากตำแหน่งทางการเมืองมีมูลค่าสูงบางรายมีสองร้อยล้านสองร้อยล้านบาทนะครับสามร้อยล้านบาทห้าร้อยล้านบาทและบางรายมีแปดร้อยล้านบาทและประเทศไทยยังมีนายพลที่มั่งคั่งอีกฝ่า สามพัน นายที่รวยตั้งแต่ระดับสิบล้านบาทไปจนถึงหลักร้อยล้านบาทพันล้านบาทตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจนอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆเธออภิปรายว่าขุมทรัพย์ของกองทัพที่เป็นเส้นทางเศรษฐีนายพลคือหนึ่งที่ราชพัสดุของกองทัพมีที่ดินราชพัสดุทั่วประเทศเนี่ย เจ็ดจุดห้า ล้านล้านล้านไร่นะครับโดยกองทัพนำมาสร้างเป็นปั๊มน้ำมันหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งสนามกอล์ฟเจ็ดสิบสี่แห่งและยังมีรายได้ที่มากกว่านะครับหลายพันล้านบาทต่อปียังมีร้านสะดวกซื้อและ ของเจ้าสัวรายหนึ่งที่ผูกขาดร้านสวัสดิการในค่ายทหารมีธุรกิจนะครับตลาดนัดสโมสรโรงแรมสนามมวยสนามม้าสถานีโทรทัศน์บ้านพักตากอากาศใช้ที่ดินของกองทัพไปจัดสรรให้กำลังพลซื้อบ้านใครจะร่วมโครงการก็กู้เงินซื้อบ้านต้องมีผู้บังคับบัญชาเซ็นให้ผู้ได้ประโยชน์จากการเอาที่ดินของรัฐไปให้กำลังพลคือผู้บังคับบัญชาที่สูบเลือดสูบเนื้อจากชั้นผู้น้อยสองบอร์ดรัฐรัฐวิสาหกิจห้าสิบหกแห่งเป็นขุมทรัพย์ที่ทหารมาเป็นจำนวนมากทั้งที่เป็นงานที่ไม่ได้ตรงกับความชำนาญทหารทั้งบอร์ดการรถไฟการท่องเที่ยวนะครับปตท.ธนาคารต่างๆบางคนเป็นบอร์ดหลายแห่งงานสบายได้เงินเดือนหลายตำแหน่งเป็นเส้นทางเศรษฐีนายพลไม่เคยตรวจสอบได้ สามงบประมาณนะครับกลาโหมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีหน่วยงานใดตรวจสอบได้เป็นต้นเหตุนะครับการทุจริตมีเงินทอนจัดซื้ออาวุธตั้งบริษัทของทหารรับใช้ในงานในกองทัพ สี่คลื่นวิทยุและโทรทัศน์ของกองทัพสองร้อยกับห้าคลื่นซึ่งมากที่สุดในประเทศไทยเป็น เป็นเสือนอนกินนะครับปล่อยเช่าคลื่นได้เงินมหาศาลแต่ไม่เคยเปิดเผยเงินค่าเช่าคลื่นรวมทั้งค่าเช่าโครงข่ายทีวีดิจิตอลที่ททบห้าได้ค่าโครงข่าย หนึ่งพัน กับ แปด ล้านบาทต่อปีเป็นเสือนอนกินรับรายได้จากคลื่นวิทยุโทรทัศน์มหาศาลและห้าขุมทรัพย์ธุรกิจพลังงานทั้งน้ำมันไฟฟ้าโซล่าฟาร์มที่กองทัพมีกิจการเป็นของตัวเองตนจึงเห็นว่าควรจะถ่ายโอนกิจการต่างๆให้มาอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของรัฐบาล จากนั้นเปิดให้สมาชิกอภิปรายนะครับแสดงความคิดเห็นและหลังจากสมาชิกอภิปรายเสร็จสิ้นที่ประชุมนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาทำหน้าที่ประธานที่ประชุมแจ้งว่าเท่าที่ฟังดูแล้วสมาชิกทุกคนเห็นตรงกันให้ตั้งกรรมกรรมาธิการวิสามัญจึงถือว่าที่ประชุมเห็นชอบให้ตั้งกรรมการวิสามัญพิจารณาพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานอื่นหรือย้ายไปอยู่ที่หน่วยงานอื่นๆจำนวน ยี่สิบห้า คนโดยกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลมีชื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้ามาเป็นกรรมาธิการด้วยโดยมีระยะเวลาพิจารณา เก้าสิบ วัน นอกจากนี้กรณีนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณของพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการทหารเตรียมข้อการเตรียมข้อตรวจสอบที่พักอาศัยของกำลังพลในกองทัพซึ่งอ้างว่าเป็นคอนโดหรูหราของทหารชั้นนายพลและมีการแอบปล่อยให้เช่าล่าสุดกองทัพนำสื่อมวลชนเข้าชมสถานที่ดังกล่าวซึ่งมีชื่อเต็มว่าอาคารสงเคราะห์กองทัพบกส่วนกลางเกียรติกายซึ่งมีลักษณะเป็นอาคารสูง ยี่สิบ ชั้นโดยแบ่งเป็นตึกที่อยู่อาศัยของทหารชั้นประทวนและทหารชั้นสัญบัตรมีร้านสวัสดิการร้านอาหารสระว่ายน้ำและอีกส่วน อีกส่วนที่เรียกว่าอาคารรับรองกองทัพบกเกียรติกายเปิดให้กำลังพลจากต่างจังหวัดที่มาติดต่อราชการในกรุงเทพรวมถึงข้าราชการบุคคลทั่วไปสามารถใช้บริการได้โดยค่าเช่าห้องมีตั้งแต่คืนละ หกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทขึ้นอยู่กับขนาดของห้องและหากเป็นทหารคิดในราคาสวัสดิการโดยรายได้ทั้งหมดหากค่าใช้จ่ายจะนำเข้ากองทุนสวัสดิการของกองทัพบกเพื่อสะสมนำไปเป็นค่าบำรุงรักษาอาคารสถานที่ด้านพันเอกนะครับสมเกียรตินะครับถนอมคุ้งผู้อำนวยการกองการสงเคราะห์กรมสวัสดิการทหารบก เปิดเผยว่าจะเห็นว่าที่พักมีลักษณะเหมือนกับแฟลตทั่วไปไม่ใช่คอนโดหรูหราอะไรแต่ต้องสร้างหลายชั้นเพราะมีพื้นที่จำกัดในขณะที่ความต้องการของกำลังพลมีมีเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งจะต่างกับที่พักต่างๆจังหวัดที่มีพื้นที่กว้างขวางกว่าอันนี้คือเหตุผลก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทหารมีไว้ทำไมคำตอบคือทหารมีเอาไว้เนี่ยนะครับปกป้องประเทศชาติอนาธิปไตยของประเทศแต่ทหารไม่ได้มีเอาไว้ทำธุรกิจครับแต่ตอนนี้ทหารนะครับทำธุรกิจเสียมากกว่าหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ